อาจารย์ไม่แต่งทางให้ นะครับไปทางสัญจรสะดวกสบาย เรามีรถไถแต่แล้วพี่น้องนะครับเห็นมองไหนบ่หนีมันเรานำอย่างเดียว มองไหนหกเรานำอย่างเดียว อาจารย์ไม่ ไว้จอยมอบเครื่องดื่มให้อาจารย์ไม่นะครับ
เรียบร้อยพ่อใหญ่จอยเด้อนี่เด้อ
<laughs>
พ่อใหญ่ไม่เป็นผู้เห็นทางพ่อใหญ่จอยเป็นผู้ซื้อเครื่องดื่ม
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ หลังจากอาจารย์ไม่ พัฒนาหนทางแล้วเรียบร้อย <laughs> ใส่อาจารย์ตัดบางเขาหลังครับพี่น้อง <laughs> สนุกกระดังลั่นทงอยู่บ่ลงเป็นนักเดียวเลยเนาะลงเสบ่ได้เอาลงมาอาจารย์ให้มันลงเองที แห้งไข่อีหลี ตัวนี้นะครับพอดีอาจารย์ไม่เราสิไปธุระ ธุระ กลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวให้ขึ้นพี่น้องเบิ้งคือเก่านั่นละ นะครับเห็นเรากลับมาจากธุระสักก่อนตัวนี้ดำแดงหมายถึงกลางดำมาตัวนี้เป็นตัว ปีกตัดดำนะครับโอ้สวยงามปีกตัดดำนะครับ แล้วก็ขึ้นในพี่น้องในเบื้องละในคลิปที่ผ่านๆมานะครับพี่น้องเบื้องคลิปบ้องหันนะครับ
ร่องแล้ว
ล่องแล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับนี่ก็เตรียมอย่างเดียวเตรียมว่า เดี๋ยวไป
กะสิร่องอีกอยู่คือเก่านั่นล่ะเพราะว่ามัน มันผ่านแล้วมันว่าอย่างไรมันก็ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเดี๋ยวมื้อแลงอาจารย์เสร็จธุระแล้วอาจารย์จะมาซัดให้พี่น้องในเบิ้งนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมว่าของอาจารย์ไม่เตียวขึ้นไว้หลายๆตัวครับ
ใหญ่ขึ้นน้ำอยู่
ขึ้นหออาจารย์สมพรเนี่ยมันนี่เนาะ อาจารย์สมพรเนี่ยเนาะอยู่โกสุม
ไปหาพลาสติกน้อยนี่ใส่เนี่ยไปหา เดี๋ยว ที่พาไปหาในเวียงรอยเอ็ดเบิ่งหามันมีไปธุระก่อนแล้ว
โอ้ยเสียง
นี่มาเบิ่งมาเบิ่ง
ก็เลยสิเฮ็ดให้โอ้ยขอบคุณพี่สำเนียงหลายๆนะครับ เอาไว้มาให้อาจารย์ไม่เลยที่เฮ็ดหัวสนุพร้อม ใช่ล่ะ โอ้ยสำนักอาจารย์ไม่เสีย
อย่าเบิ่งเด้อสำนักหกมีแต่อีหยัง
อันพระ <laughs> สำนักกูก่อนนะ
บอกว่ามันสำนักเฮ็ดอยู่นี่ นี่นี่นี่
นี่โอ้ยพอดีเลยอาจารย์ไม่เอ้ยพอดีคักหลายขอบคุณพี่สำเนียงหลายๆครับเอาไหวหน่อยมาให้
เม็ดเบาหกสิบเบา
หกร้อยเมตรหกสิบเนาะอาจารย์เนาะ
เม็ดหกสิบเม็ดแปดสิบนี่
โอ้สวยงามขอบ
ดังแสบดากเลยนี่
ขอบคุณพี่สำเนียงหลายๆมาเอาวาวพร้อมแล้วก็เอาไหวมาฝากอีกต่างหาก
เออสิได้
เฮ็ดวาวหน่อยบักแสบดากเล่นบ่อาจารย์รุ่นนี่
เฮ็ดให้จานต้องไปสามตัวนั่นก็มีแต่รุ่นนี้ล่ะนี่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 
โอ้ยแสบดากเลยพี่น้องนะครับ
บักเอาไปสารคามติ
ครับ
เอาไปใส่
ไอไปคำตะกาครับ
คำตะกร้าพูดสกลนครพูด
ครับ แถวสกลนครครับ
โอ้บ่ตกไก่จะบาน
ไอ้บอนิพ่นคำตะกาครับบอนิพ่นคำตะกาไปไปใส่
พอเล่นเป็นนี่
เพราะว่าเรา เรา
ดังดีอัศจรรย์เลย
เราอยู่ทงครับบอนิพ่นเรามี อ่า ไรหน้าสมผสมอยู่ทงเราก็ดินั่งฟังสนุก
เมื่อกี้มันเป็นขั้นของเปิ้ลไหวเด้ขั้น
ขั้นนี้บอกครับอาจารย์
ขั้นของเปิ้ลไหว
โอ้เสียง
นี่ไว้นี่ถอดออกนี่
ชัดเจนเลยพี่น้อง ชัดเจนเลย เดี๋ยวเขาฟังเสียงสนุกครับพี่น้องฟังเสียงสนุก
นี่มันเล่นม่อมง่ามเยอะมันเล่นแห้งคักไหล
เห็นพ่อดีๆไหมอาจารย์
มันเล่นแห้งไหลมัน อันตรายมันย่านเสียขาด แล่นคักไหล หน่วยนายหน่วยนายหน่วยนาย มันสิเล่นของมันอยู่ตลอดนั่นแหละตามภาษาของมัน ทั้งนี่ถือว่าผ่านใส่ได้
ผ่าน ผ่านไหมอาจารย์
แม้นหลายเสียง มีถุงมีเตินมีขึ้นมีลง
เมตรสี่สิบขึ้นแล้วครับบังอาจารย์ไม่มานี่ <laughs> อาจารย์ไม่คือเหรียญแบงสั้นเจ้าน่ะ สองเมตรสี่สิบนะครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาว่าท่านอาจารย์ไม่เอาขึ้นก่อน สองเมตรสี่สิบนะครับขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้สวยงามครับนิ่งนิ่งสวยงาม <laughs> ไปแล้วไปแล้วสองเมตรสี่สิบนะครับเอาอาจารย์ไม่ไล่มาอาจารย์ไม่ สองเมตรสี่สิบครับ
ไปพัน
จวดอาลาดเลย
มันบ่ ยับออกยับออกเสียกที่ดินต้น
เบิ่งครับ สองเมตรสี่สิบเกินเรียบร้อยแล้วครับไม่เองปั่นบังไฟล้านเหรอ เออ สนุพี่น้องครับฟังเสียงสนุนี่ เออเสียงสนุ
ขาแม่นขาดวะหัวว่าสี่ขีดสี่ขีดได้เลย
อาจารย์ใช้เสือกเบอร์ได้นี่
โอ้ยเสียบสามจุดห้าแล้วบ สองเมตรนี่ ไปหาบ่
สามจุดห้า
เห็นคนก็เลยเอา
ไหววะอาจารย์นี่
จะสามจุดหาต้นไกลนี่
เรียกสามจุดห้าที่ปีไก่ครับ กำลังที่ไปเก็บเสียกอันพอดี
สองเมตรยังขาดเลยนี่แล่นบ่ได้โดนเลย
อันวาวลงตั้งแต่เมื่อคืนเหมือนครับ
เก้าต้นปีกาย
สนูขาด มานี่ย่านเสียกไปของ งัวไอ อีพอใหญ่พันนะครับก็เลยไปเก็บเสียก พอดีอาจารย์ซัดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสองเมตรสี่สิบสี่สิบนะครับขึ้นสู่ท้องฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
สนุกไหมล่ะขันเข้ามันส้นให้ไหม
นะครับสนูดังดีครับดังดี อาจารย์ใส่หางตัวไหนนี่
หางเจ้าปีกายนี่
โอ้หางไตปีกายนะครับใส่หางไตปีกายนะครับ
ยาวๆ
สองเมตรสี่สิบ สองเมตรสี่สิบโอ้โห แห้งครับแห้งครับพี่น้องแห้งนะครับเสียกสงสัยผมบ่ไหวดอกเบิ่งช่วงแล้วอาจารย์ไม่เราเอาเสียกเบอร์สามจุดห้ามาใส่ บ่แลนบ่ไหวแท้ๆนะครับบ่สอดแจ้งแท้ๆสนูครับดังนรกแตกครับ สนูนะครับดังโอ้ยฟาวครับผมแงนวาวกับเสียกครับ สังเกตพี่น้องเบิ่งเสียกกับวาวครับ โอ้คักอาจารย์ไหวบ่ดอกเบิ่งช่วงแล้ว คือว่าอาจารย์ไม่เลยนี่
มันสิขาดนั่นแล้ว
ผมพยายามมันขาดเลยด้วยนี่
ต้องเอาเชือกเบอร์สี่มาแลน
เบอร์ซี่เท่านั้นครับ
โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยมันเสียหอดองค์ค่าได้ขันมันได้ขาดแล้ว
อาจารย์ไม่ทดสอบช่วงแรกที่บ่ทันให้เรียนมาเลยครับจะอยู่นิ่งๆสักคน
นั่นแหละคันผ่านแล้วคือยังซุ่มนั่นน่ะเดี๋ยวมันเป็นจังซั่นเลย
เอาลงครับ เพราะว่าบ่ไหวครับเบิ่งแล้วว่าเสียกว่าเป็นตลอด เอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งซื้อดอกพี่น้องนะครับว่ามันจีซ้ำไหน ว่าจะขึ้นนิ่งหรือขึ้นนี่ซ้ำไหนพี่น้องนะครับ ให้อาจารย์ไม่เอาลงนะครับเอาลงเพราะว่าเบิ่งแล้วมันบ่น่าจะรอดนะครับ นะครับสามเมตร สองเมตร สองเมตรสี่สิบนะครับ ใหญ่สูงใหญ่ นะครับตามจานไม้ไปครับตอนนี้จานไม้กำลังไล่ลงนะครับเพราะว่าเสียกมันฟุยแล้วครับ แลนแป๊บเดียวเสียกฟุยเลยครับต้องเอาล็อกสองครับจานไม้เกี่ยวกับต้นไม้ไว้ ไปรอบสองนะครับล็อกสอง เบิ่งทั้งฟ้าพี่น้องครับ เจินเทินเลยครับสองเมตรสี่สิบนะครับ ตอนขึ้นเมื่อเห็นดอกแต่ว่าเอาลงให้พี่น้องเบิ้งนะครับตอนเอาลงเนี่ยให้พี่น้องเบิ้ง ชัดเจนสัดส่วนให้พี่น้องในเบิ้งสัดส่วนเต็มๆนะครับ สองเมตรสี่สิบนะครับอาจารย์ไม่ จัดให้พี่น้องแล้วตอนนี้ ให้มันหลุดล้มก่อนอาจารย์มันท่านหลุดล้มอยู่นี่ โอ้ใหญ่ครับพี่น้องใหญ่แห้ง เทียบกับตัวนี้ก็คนละทีคนละเดียน นี่ล่ะ นี่ครับ ตัวนี้ก็น้อยครับ เบิ้งเปียงกล้องซ้ำกัน เบิ้งเปียงพี่น้องครับเพอเวอร์เลยไม่ต้องมัดเป็นป๊อปๆไปนะครับเพื่อสิ ให้มันลงง่ายนะครับ นี่ครับเบิ้งตัววาวนะครับตัววาว โอ้โหโคตรอลังการเลยครับใหญ่ สนุดังดีครับสนุดังดี โอ้สนุคักเลยเนาะอาจารย์เนาะ ถ้าว่าขาด ดัง โอ้โหครับ ไอ้ยักษ์นะครับ ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับสองเมตรสี่สิบนี่ สำเร็จสำนึงคือเอาบ่ได้แล้วครับเอาบ่ลงลงบ่ได้ อาจารย์ไม่นะครับตอนนี้กำลังเอาลง เป็นเรื่องยากเลยครับช่วงนี้ ช่วงล่มช่วงนี้เป็นเรื่องยากสำหรับการเอาลงนะครับเอาวาวลงนะครับ หลุดแล้วหลุดจากร่มใหญ่แล้ว หลุดลงมาแล้วนะครับหลุดจากร่มใหญ่แล้ว เอาอีกแล้ว เอา ยันไหม นะครับดวงนี้พระเอกใหญ่ครับพระเอกใหญ่มาเป็นไหมไทยเด้ นะครับหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วก็ยังไปอีกครับ <laughs> ตายแท้อาจารย์ไหมวะนี่ ไว้เองอีพ่ออีแม่ค่อย สองเมตรสี่สิบจวดครับจวดจวด สวยงามตามฉบับของอาจารย์ไม่ครับ สวยงามตามฉบับของอาจารย์ไม่นะครับ โอ้ยเสียงสนุก คนจองครับ อาจารย์ไม่ครับ ดึงจองไว้หลุดแล้วครับหลุดล่วงโคจรแล้ว หลุดล่วงโคจรแล้ว โอ้โห จานไม่ไหวบอจานไม่ เสียบประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ผมซูมเต็มที่แล้วครับกล้อง กล้องซูมมาเต็มที่เลย จานไม่ยังสู้อยู่ ยังไปได้อีกยังไปได้อีกครับ ยังไปได้อีก เอา หลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดวงโคจรแล้ว โอ้ยไปต่ออีกเสย อาจารย์ครับอาจารย์อยู่จังหวัดตากครับ รีบมาซะโดยดี สองเมตรสี่สิบ สองเมตรสี่สิบครับ ครับบ่าวใหญ่มีสำนีแหละครับพี่น้อง นะครับเราไปเฮ็ดเพิ่มแล้ว มันมันใส่เวลาโดน โอ้โห ดำทะมึนเลยครับ อาจารย์ไม่ไหวบ่ อาจารย์ไม่ไหวไหม ขนาดหลุดลงมาแล้วยังล้มต่ำนี่ครับเหรียญต่อเสย ปากคล้องครับอาจารย์ไปปากคล้องตอนนี้ปากคล้องแล้ว ปากคล้องแล้ว ปากคล้องแล้วครับปากคล้องปากคล้องให้ เพื่อจะให้มันลงง่ายๆครับ ลงข้างล่างแปรปรวนซะเหลือเกิน ลงข้างล่างแปรปรวนมาก อาจารย์ไม่ดึงเข้ามาเรื่อยๆดึงเข้ามาเรื่อยๆดึงเข้ามาเรื่อยๆครับ อ้าดึงเบาใหญ่ว่ามันดึงค่อยๆอย่างเงี้ยง่ายๆได้พี่น้องนะครับ อาจารย์ผมว่าให้มันลงซะอาจารย์ แต่ไหนมันก็เมียบแต่แท้ละ สองเมตรสี่สิบนะครับเบิ่งเอาพี่น้อง ตอนขึ้นอยู่ทั้งพุ่นกาจะเห็นตัวน้อยอยู่ มาเบิ่งข้างล่างบ่นี่ เบิ่งเอาครับพี่น้องข้างล่าง <laughs> เบิ่งอาจารย์ไม่เขาเอาคือมันคือผสมดุลเด้อเนาะนี่เนาะพี่พ่ออีแม่ข่อยเอ้ยเบิ่งเนี่ย นะครับนี่คือสองเมตรสี่สิบนะครับเอาลงเรียบร้อยจับเข้าพร้อมอาจารย์ไม่ มันคือหูแต่อาจารย์ว่าตัวนี้ไหม
ลงดีเบามันบ่ลงนอนเด้เบามันลงเมบ
ลงเมียบนะครับว่าตัวนี้ลงเมียบนะครับ
เป็นเอาจังหวะ
เสร็จเรียบร้อยนะครับวาวสองเมตรสี่สิบนะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์ไม่ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นกำลังใจสำหรับซุ่มวาวอาจารย์ไม่อาจารย์ทางจังหวัดตากสีมาก็รีบมาซะโดยดี <laughs> มีชั้นนั้นแล้ว
มันมีดวงเดียว
<laughs> มีตัวเดียวนี่แหละครับ สองเมตรสี่สิบที่
พระเอกในทีมมันมีดวงเดียว
มีพระเอกตัวนี้ละไอพี่น้องขอบคุณทุกสถานที่สุบองสุบอนนะครับเมื่อนี้ สมใจแล้วครับพี่น้องนะครับสองเมตรสี่สิบขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกสถานที่ทุกหม่องทุกบอนมื่อนี้ลมดีคักอีหลี นะครับขอบคุณอาจารย์ไม่น้ำนะครับที่นำเบาสองเมตรสี่สิบให้พี่น้องในเบิ้งนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดเป็นกำลังใจสำหรับช่องอีสานคึดฮอด นะครับคลิปของอาจารย์ตองที่ออกมาให้พี่น้องในเบิ้งเรื่อยๆนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสิเปลี่ยนตัวไหนนั่นพี่น้องตามไปเบิ้งครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ